มาจ้ะวันนี้นะ มีหมูสามชั้นแล้วก็มีพริกแกง เราจะมาทำคั่วหมูสามชั้นกัน ปะมีหมูสามชั้นมีพริกแกงแล้วก็ใส่กะปิใส่น้ำตาลปี๊บใส่ข่าอ่อนนะแล้วก็ ใบมะกรูดแล้วก็พริกแล้วก็กะทินะคะเดี๋ยวเราจะมาทำคั่วกัน นี่นะ ไฟอ่อนๆใช่ไหม ใส่กะทิลงไป วันนี้แม่ใช้หมูครึ่งกิโลนะ
มันต้องเป็นหมูสามชั้นเท่านั้นเหรอ
ไม่อะ อยากจะกินอะไรก็ใส่ แล้วก็ใส่พริกแกงคั่วไป นี่ ใส่พริกแกงคั่วไป3ช้อน เอาเผ็ดเยอะไหมอ่ะ
เยอะๆเยอะ
ฮะ เยอะๆใส่ไปเลยใส่หมดไปเลย4ช้อน ไฟอ่อนๆแล้วก็คั่วให้กะทิแตก ดี
นั่นคืออาหารภาคไหนนะ
ภาคใต้
ใต้แท้ๆใช่ไหม
ใช่ แต่วันนี้ไม่มีใบยี่หร่านะ ถ้าเต็มสูตรต้องมีใบยี่หร่า ถ้าคั่วๆนี่ก็น่าจะเป็นภาคใต้ไหม
แล้วถ้านึ่งอ่ะ
เหมือนคั่วกลิ้งอะไรประมาณเนี้ย
ถ้านึ่งอ่ะภาคไหน
อย่าถามอย่าถามถามไปแล้วไงตอบไปแล้วอ่ะ
ตอบตอนไหนอ่ะ
ถ้านึ่งก็ทุกภาคแหละ ถ้าคั่วนี่แบบว่าคั่วกลิ้งเอ๊ะแต่คั่วพริกเกลือนี่ภาคอะไรคะ ตากล้องชอบมาก คั่วพริกเกลือ
อืมเหมือนคนท้องเสียเลยนะ
เติมอีกแล้วนะ ให้มันแตกมันๆหน่อย
อืม
ได้กลิ่นกะทิไหม
ไม่ได้
ได้กลิ่น พริกไหมพริกแกงไหม
ไม่ได้
ไม่ได้สงสัยจะเป็นหวัดแล้วแหละ นี่นะ พอมันบรึบๆๆๆอย่างนี้ ใส่หมูไป
ชื่อเมนูอีกทีได้ไหม
แกงคั่ว หมูสามชั้น
สรุป
ทำแต่หมูสามชั้นจนตัวเองจะเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ย
แม่เป็นตั้งนานแล้วแม่
ไม่ มันเป็นฮอร์โมน ผัดให้มันแบบว่าเข้าเนื้อ เหมือนต้องใส่กะปิอีกหน่อยนึงไหม
ใส่ใส่ไปเถอะ
เนาะให้มันเข้มข้น
โหใส่แค่นั้นอ่ะ
ใส่น้ำตาลปรี๊บปรุงรส ต้องผัดเรื่อยๆนะเพราะกะทิอ่ะมัน ไหม้เร็ว น้ำปลาปรุงรสไปหน่อย
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณครึ่งช้อนเพราะว่าใส่กะปิไปเยอะแล้วไง ใส่น้ำปลาไปหน่อยเดียว ใส่ผงนัวไปหน่อยกันเหนียว สะเก็ดน้ำตาลถ้าใครขัดใจก็เม้นมา ใส่สะเก็ดน้ำตาล ขัดใจเม้นมาเลยนะ
ทำหน้า ทำอาหารแม่ต้องจริงจังไหม
ต้องจริงจัง คนจริงจัง เขาบอกว่าให้ถ่ายอาหารเยอะๆ
อืม เรื่องของใครเรื่องของใคร
อะไรนะ
เรื่องของใคร
เรื่องมีอยู่ว่า ถ้ามันนั่นก็เพิ่ม ไปหน่อยนึง ให้มันแห้งไป เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะออกมานะผัดให้ มันซึมเข้าไปหากันหมด นอกจากกะทิแตกมันหมูยังแตกมันคนผัดก็เหงื่อแตกอีกต่างหาก ฮ้อนนะ เขาบอกว่าให้ถ่ายอาหารถ่ายอาหารเยอะๆฮะ
เรื่องของใครเรื่องของใคร เรื่องของใคร
ถ่ายอาหารเยอะๆจะได้รู้ว่า
เรื่องของใคร
มันไปถึงไหนแล้วเวลาผัดเนี่ยเห็นไหม เข้มข้น นี่พอมันแห้งแล้วเห็นไหมนี่ ดูพอมันแห้ง ใส่ข่าอ่อนลงไป
ขาไม่อ่อนได้ไหม
ข่าไม่อ่อนก็แก่ดิ เคี้ยวยังไงทีนี้
โอ้โหชิ้นใหญ่เหมือนเป็นไฟรายนะ
อะไรนะอารมณ์เหมือนเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ไม่อะมันคือขาเลยอะ
ก็คือข่าเหลือง
มันไม่ใช่เป็นไฟรายหรอก
ใบมะกรูดฉีกลงไป
อืม นี่คือเก็บมาจากหลังบ้าน
โน่เก็บมาจากตลาด ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แล้วตะไคร้อ่ะ
มาเป็นเซต ก็มาเป็นเซตนี่ไง
ไม่ใส่ไหมอะ
ไม่ได้ใส่
พอแล้วแหละ
เพิ่มสีสัน เป็นไง น่ากินไหม ตบท้ายตบท้าย ตบท้ายโอ้โห ปกติก็ใช้พริกขี้หนูนะ
เดี๋ยวเนี้ย
พริกจินดาแดง มีติดตู้มีพริกอะไรก็ใส่นั้นแหละ โอเค finish ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกด สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้คุณแม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กลิ่นหอมแล้วนะคะ นี่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ ตัวน้อยๆด้วย ยิ่งทำยิ่งตัวน้อย กัน ว่ารสชาติเป็นเยี่ยงไร ปกติไม่ค่อยกินเผ็ดนะแต่อาหารใต้ต้องเผ็ดใช่ไหม นี่นะ ซูซานะ เอาแล้วนะ อร่อย
คำใหญ่ๆแม่น้ำพริกเยอะๆหน่อย
ฮะ
น้ำพริกเยอะๆหน่อย พริกด้วยพริกด้วย พริกด้วย
พริกด้วยเหรอ
เออ
โอ้ย นี่นะ คำเดียวเลยนะ
อืม
นี่นะ เอาแล้วยัง
อืม อ้าวแม่เขียวทำไมอ่ะ พริกตามพริกตาม พริกตาม เอ้ายังไม่กินเลยอ่ะ กินดิ
ไม่ได้
กิน
ไม่ได้
จะได้รู้ว่าใส่เพื่อความอร่อย
มันเผ็ด
เดี๋ยวคนดูเขาไม่อินแม่
เอาอีกเหรอ
ไม่กินพริกกินพริก
ตากล้องกินไหม ตากล้องเอาไหม
ไม่คนทำก็ต้องกินดิ จะได้รู้ว่ามันอร่อยไหม
มันอร่อยอยู่แล้วในความเป็นหมูสามชั้น
อ่ะชิมชิมชิมกินกินกินอย่าพูดมาก
มันจะมีความหนึบหนับหนึบหนับ เข้มข้นลงไปในเนื้อหมู โอเค
ไม่พริกอ่ะใส่มาก็กินด้วยดิ
งั้นแหละพอแล้ว
เอาเร็ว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 คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ไม่พอแล้วอ่ะ
แม่พริกยังอยู่ในจานอยู่เลย
พอแล้ว
โชว์โชว์โชว์ไปว่าคนใต้แท้เป็นยังไงแม่
มันไม่มีผักนะถ้ามีผักอ่ะก็จะกินให้ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
พริกเห็นพริกไหม
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวกินนะ พอเหอะ
ทำไมอ่ะ คนดูเขาอินยัง
อิ่มแล้ว ดูเหงื่อ
มันเผ็ดจริงไหมอ่ะ
อร่อยนะ
ไม่คือมันเผ็ดจริงไหม
เผ็ดเข้มข้น
ดูหน้าแม่ไม่ค่อยเผ็ดเลยนะ
มันเข้มข้นอ่ะ มันอร่อย คัดเมื่อไหร่ก็คัดแล้วกัน ชอบกดไลค์ให้กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะ อร่อยมากจริงๆนะเนี่ย โอเค คัดค่ะ ครับ คัดพอแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเป็นเรียลลิตี้แล้ว นี่ค่ะ พอแล้วเนาะ